ย อ้าวแม่งเอ้ยเกมโบนัสออกได้ไงเนี่ย กราบสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็ได้เทคนิคหนึ่งมานะครับการปั่นสล็อตหาเกมโบนัสหรือว่าหา big win ง่ายๆนะครับคือพี่ๆในกลุ่มบอกว่าให้ผมตามหา หัวสิงโต3หัวก่อนค่อย bet ไม้หนักๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันจะตามหายังไงวะ ก็คือว่าจะต้อง bet ไม้เบาๆก่อนหรือเปล่านะแล้วค่อย refresh หน้าจอนะครับแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูก่อนสักครู่ครับ ได้ว่ะเฮ้ย แบบนี้นะครับหาหัวสิงโตนะครับแต่ไม่ต้องเรียงแบบนี้ก็ได้นะครับเรียงแบบไหนก็ได้แค่ออกมา3หัวนะครับ แล้วผมจะ bet ไปที่ 10% ของเงินทุนนะครับโอ้ยลิ้นพันกัน วันนี้มาทุน100นะครับเพราะว่าพี่ๆในกลุ่มมีคนขอเข้ามาว่าให้ผมทำคลิป100ด้วย ก็เลยว่าทำทีเดียวแม่ง2คลิปเลยผมขี้เกียจนะครับ <laughs> มาดูกันว่ามันจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะ อย่าจกตาอีกนะ <laughs> จะใช้ได้จริงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแล้วก็เทคนิคนี้รายละเอียดมันยังไงผมก็ยังไม่ทราบนะใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมจะได้ปรับปรุงแก้ไขนะ นี่หายไปทั้งแถบไปแล้ว60 บาทมาแล้วครับผมโอ้ใช้ได้จริงว่ะ <laughs> เฮ้ย เอาเรื่องนะแบบเนี้ย63ว่ะ เฮ้ย วันนี้ผมไม่โดนหลอกครับเพื่อนๆ <laughs> bet ต่อไป หายไปอีกหน่วงว่ะ ถ้าหน่วงนี่แม่งเกมโบนัสน่าจะออก12 บาท ผม bet ที่9 บาทนะเดี๋ยว เพิ่มดีไหมวะ สักครู่ครับ เน็ตผมช้านิดหน่อยนะ เปิดเทอร์โบ หายไปทั้งแถบองุ่นมาอีก โอ้โห free spin หรือเปล่าอีกอันเดียวโอ้โหไม่ได้นะเพื่อนๆ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ170แล้ว มา แต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องปั่นต่ออย่างนี้หรือเปล่าหรือว่า big win มาแล้วเราควรจะหารูปสิงโตใหม่อันนี้ผมไม่รู้นะ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วย เดี๋ยวผมเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะ ผมทำอะไรผิดไปหรือเปล่าทำไมเงียบอย่างนี้วะ โอ้โหได้ทุนว่ะ หรือว่าเราต้องหาสิงโตใหม่เพื่อนๆเฮ้ยได้อยู่16 บาทโอ้โห ผมคิดว่า หายไปทั้งไหนโอ้วายแม่งเอ้ยออกวายออกมา3ตัว โอ้โหวายเมื่อกี้วางดีมากเลยนะ เพิ่ม bet ไปอีก 9 บาท 9 บาทอีก ยังไม่ได้ free spin เลยนะ เหมือนจะโดนจกตาว่ะ <laughs> ขอเกมโบนัสก็ได้ เกมโบนัสมาหน่อย อยากฟันสิงโต เฮ้ยทำไมเงียบๆวะ หรือว่าผมต้องหารูปสิงโตใหม่นะเพื่อนๆ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ถ้าเรา bet แล้วมันเงียบต้องหาหัวสิงโตใหม่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะ refresh นะครับ รอสักครู่ หาหัวสิงโตแบบนี้ อ้าว รูปเดิมเลยวะรูปเดิมก็หวานหมูซีแบบนี้ bet 60 บาทดีไหมวะ เอา30ได้ไหม เป๊ะหายไปตั้งแถบ ได้มา30 บาท ได้ทุนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดเทอร์โบแป๊บนึงฮะ หาย โอ้ ไม่หาย หาย โอ้ เงินกูหายเฮียเอาใหม่ เอาใหม่ หาหัวสิงโตใหม่ครับเพื่อนๆ หาใหม่ หาใหม่ เอ้ย อ้าว แม่งเอ้ย เกมโบนัสออกได้ไงเนี่ย bet บาทเดียว โอ้ย เพื่อนๆ ถ้าผมยัง bet 30 บาทเมื่อกี้อยู่ โอ้โห มันอาจจะเกมโบนัสก็ได้นะ หลบกูอีกแม่งเอ้ย โอ้โห เศร้าใจว่ะ ผมโดนหลอกวะเนี่ย หรือผมทำอะไรผิดวะ เอ้า ได้ดาบ โอ้ยหลบ มึงจะหลบดาบคู่ มึงหลบไม่ได้หรอก โอ้โห หลบ หลบกูเหอะ เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย หลบ4 ครั้งติด โอ้โห ผมทำอะไรผิดไปแน่ๆ เดี๋ยวผมไปคุยกับคนในกลุ่มก่อนนะเพื่อนๆ เอาเป็นว่า ยังไม่ขาดทุนนะ ผมหยุดก่อนนะ เดี๋ยวคลิปมันจะนาน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปศึกษาแป๊บเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำคลิปออกมาอีกนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ